สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกับช่วงเวลาสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 24 ครับ เริ่มกันที่ข่าวเด่นประจำสัปดาห์เกี่ยวกับพายุฤดูร้อนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ รายงานนะครับว่าในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับได้มีพายุฤดูร้อนทำให้เกิดความเสียหาย เริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเกี่ยวกับป้ายบอกทางของถนนมอเตอร์เวย์นะครับเป็นอุบัติเหตุป้ายบอกเส้นทางร่วมใช้รถยนต์ที่วิ่งสัญจรผ่านไปมาได้รับความเสียหาย และกีดขวางการจราจรบนถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 นะครับบางนาบางปะอิน ขาเข้ามุ่งหน้าบางนาหลักกิโลเมตรที่ 12+600 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ ในที่เกิดเหตุนะครับพบรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับยี่ห้อนิสสันมาร์ชสีเทาหมายเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่า 8262 เชียงใหม่นะครับถูกป้ายเหล็กบอกเส้นทางของถนนมอเตอร์เวย์ร่วงใส่หลังคารถจนได้รับความเสียหาย นายธีรพรลิ้นสุวรรณนะครับผู้ขับขี่เปิดเผยกับทางทีมงานข่าวว่าขณะเกิดเหตุตนกำลังขับรถกลับบ้านนะครับระหว่างทางบนถนนมอเตอร์เวย์นะครับก็เกิดฝนพายุตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมทั้งมีลมกรรโชกแรงพอถึงที่เกิดเหตุนะครับเหนือหัวมีป้ายบอกเส้นทางการจราจรขนาดใหญ่ที่พาดผ่านช่องทางการจราจร4ช่องทางถูกลมพัดอย่างรุนแรงจนไม่สามารถต้านทานแรงลมไว้ได้นะครับจึงหล่นมาทับรถของตนเองโชคดีที่สังเกตเห็นซะก่อนจึงรีบออกมาจากรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นอกจากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวยังรายงานต่อไปว่านะครับลมพายุฤดูร้อนนะครับพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนจนหลังคาบ้านพังได้ความเสียหายและมีต้นไม้หักโค่นทับบ้านเรือนประชาชนขวางถนนจำนวนมากบริเวณหมู่ที่ 7 8 9 และ 10 ของตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับทางด้านนางประเทืองวงแจ้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลอง 4 ก็นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับออกให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยนำรถยนต์กระเช้าของเครื่องเลื่อยยนต์นะครับตัดต้นไม้ที่ขวางถนนออกไป อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็เกิดขึ้นที่ถนนลำลูกกาเวลา 17:40 น.ช่วงโค้งขาออกคลอง 2 ตรงข้ามซอยลำลูกกา 22 ต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับได้หักโค่นแล้วโดนสายไฟฟ้าเสียหายนะครับเป็นเหตุให้ไฟฟ้าดับตั้งแต่ห้างบิ๊กซีคลอง 4 จนถึงวัดโพธิ์ศพเป็นเวลาถึง 4 ชั่วโมงนะครับภายหลังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลำลูกกานะครับก็ได้มีการเร่งดำเนินการแก้ไขเนื่องจากเป็นเวลาเย็นจนสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้เรียบร้อยเมื่อเวลา 21 นาฬิกาโดยประมาณ ก็เป็นภัยธรรมชาติช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ข่าวเด่นต่อไปครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับ ชาวบ้านแห่เผาศพกุมารทองที่วัด ทวีการะอนันต์ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับ ประชาชนจำนวนมาก นะครับมาร่วมทำบุญภายในวัดทวีการะอนันต์หรือวัดชมพูนะครับซอยเทพกุญชร 22 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเป็นจำนวนมากจนแน่นขนาดเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์นะครับเพื่อขอพรพระรวมถึงการทำบุญต่อดวงชะตาเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ ทางนี้ทางวัดทวีการะอนันต์นะครับได้จัดให้มีการฌาปนกิจศพหนูน้อยกุมารทองจำนวน 13 ร่างที่เสียชีวิตไม่ว่าจะสาเหตุใดก็ตามนะครับก็พ่อแม่นำมามอบให้ทางวัดเพื่อประกอบพิธีอย่างถูกต้องตามกฎหมายและตามประเพณีที่สืบทอดกันมานะครับ ทางด้านพระครูประหลัดทิติศักดิ์สุภัทโทนะครับเจ้าอาวาสทวีการะอนันต์เปิดเผยว่าทุกวันที่ 15 ของทุกปีนะครับทางวัดก็จะมีการเผาร่างหนูน้อยกุมารทองที่เสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆรวมถึงการคลอดก่อนกำหนดเนื่องมาจากความไม่พร้อมของผู้เป็นบิดามารดาพร้อมทั้งอยากจะฝากเตือนสติโดยเฉพาะหนุ่มสาววัยรุ่นนะครับถ้าไม่พร้อมที่จะมีบุตรก็ควรจะหาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าอย่างนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมของวัดชมพูที่ทำมาทุกๆปีนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากเลยทีเดียว ข่าวเด่นต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับทางเทศบาลนครรังสิตได้มีการทุ่มงบประมาณในการจัดสรร พื้นที่ตลาดน้ำนครรังสิตครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจากการที่ทางเทศบาลนครรังสิตภายใต้การบริหารงานของท่านธีรวุฒิกลิ่นกุศลนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครรังสิตหรือนายกอาร์ตพร้อมด้วยคณะบริหารเทศบาลนครรังสิตที่เห็นชอบให้มีการดำเนินการโครงการตลาดน้ำรังสิตที่ผ่านมาวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นจุดขายทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวคลองรังสิตที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ นอกจากนั้นยังจัดให้เป็นศูนย์รวมอาหารอร่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างก็รู้ดีว่าหากจะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รังสิตถึงจะของแท้ 100% ตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือกะลา รุ่งรัตน์ก๋วยเตี๋ยวเรือเจเล็กก๋วยเตี๋ยวเรือและมีเมนูอาหารตามสั่งอีกมากมายแต่ที่ถูกใจเด็กๆที่มาเที่ยวก็คือการให้อาหารปลาโดยทางเทศบาลนครรังสิตได้จัดเตรียมไว้จำหน่ายเพื่อหารายได้ให้กับหน่วยงานอปพรเพื่อสังคมต่อไป ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีโอกาสก็ไปแวะชิมก๋วยเตี๋ยวเรือตลาดน้ำนครรังสิต ข่าวต่อไปครับเป็นข่าว ของทางอสมชุมชนวัดคุณหญิงส้มจีนในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาบริเวณลานจอดรถของโรงแรมแมนฮัตตันทางอาสาสมัครสาธารณสุขหรือหมู่บ้านหรืออสมของชุมชนวัดคุณหญิงส้มจีนนำโดยนางพรกมลศรีประทุมประธานชุมชนวัดคุณหญิงส้มจีนและอสมหมู่ที่ 14 ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดให้มีโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุโดยในงานได้มีการจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและถือโอกาสรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุอีกด้วย จากการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้รับความสนใจจากผู้สูงอายุมาร่วมงานนับร้อยคนซึ่งงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางเทศบาลท่าโขลงมอบงบประมาณจำนวน 10,000 บาทในการจัดงานและได้รับเกียรติจากนายชลิตลิ้มรสสุคนสมาชิกสภาจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายสุภชัยนพคำอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปทุมธานีและร้อยตำรวจตรีเล็งชมพูในนามของตำรวจผู้รับใช้ชุมชนมาร่วมงาน และทั้งหมดนี้คือสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน 087 807 9669